ต้องเดินไปใช่ไหม
ใช่
เราต้อง
พอดีหนูขายชุดใส่บาตร
อ๋อ
ต้องใส่อีกไหม
หนูไปไหนก็ได้ หนูถ้าซื้อของที่หนู หนูจะส่งฟรี
เราอยากนั่งรถ
เนี่ย
ข้างๆ เนี่ย เดี๋ยวไว้จ่ายตังค์
ไปเอามา
ตังค์อยู่ในมือถืออยู่ไหน
มือถือเขาเหรอ นี่ เนี่ย เอ้ย มือถือป้า มือถือ ไว้จ่ายตังค์ พี่เอาอันนี้ไปด้วย คืนพี่เขา พี่ลงไปส่งตรงนู้นใช่ไหมคะ อันนี้
พี่จะซื้อของเพิ่มไหม
เดี๋ยว ยังค่ะ
ก็ถือกระเช้า ไม่ใช่กระเช้าแบบนี้นะคะ ของหนูเป็นกระเช้าไม้ ไม้ไผ่
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ได้ค่ะ อยากจะใส่ชุดท้องถิ่นเขามีให้บริการฟรีค่ะพี่
นั่นแหละ หนูว่าเดี๋ยวไปดูชุดท้องถิ่นก่อนว่าเป็นยังไง โอ้ย เปื้อน
แต่ว่าของหนูจะเป็นอยู่ข้างบนนี้ค่ะ ก็เป็นผ้าถุงสีขาว เอ้ย ผ้าถุงสีแดง เสื้อสีขาว น่ารักค่ะ
จับ บาทจะได้ จับให้แน่นนะ จับให้แน่นนะป๊า
จับบ้างจับแน่น
จับให้มั่นแล้วก็คันให้ตายเลย
ไม่ตายเลย
นั่นเราก็สูงนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยแคบแบบนี้นะ
นักท่องเที่ยวน้อยใช่ไหม
ค่ะพี่ วันนี้ยังขายของไม่ได้เลย ต้องชวนพี่ซื้อของด้วยไหมอะไรเงี้ย มีชุดให้ใส่ฟรีพี่
เขาเป่าไอ้ควันเยอะเหมือนกันเนาะ
อันนี้หมอกนะคะ
หมอกเหรอ
ใช่ อันนี้
มันแสบๆ จมูกแสบๆ
น่าจะรวมๆ กัน
รวมๆ กันทั้งสองอย่างใช่ไหม
ค่ะ
เอาตรงเนี้ยจุดพีคสูง
ๆ ก็แต่งได้ค่ะ แต่ถ้าแต่งกับหนู หนูก็จะได้ตังค์ โอ้โห เพราะว่าวันนี้ยังขายไม่ได้
ไม่รู้จัก รู้จักแล้ววันนี้
ฝั่งนู้น
ยังเลย
ไปบ้านแล้วพี่ไม่ไหว
ไปโรงเรียนนะ ตั้งใจเรียนนะ
เอาไม่ไปโรงเรียนเหรอคนนี้
อ๋อ
โรงเรียนปิดหรือ
เขาสอบ แต่งไปแต่ที่นี่ได้
เจอ น้องบอกว่าช่วยน้องเป็นสนับสนุนค่าทุนการศึกษา
ครับ ก็เมื่อปี พ.ศ. 2530 ครับ
อุ้ยพี่เกิดพอดีเลยอะ
ใช้แรงงานนะครับ ทั้งหมด 400 กว่าคนนะครับ
ผมทำป่ะตอนนั้นผมทำเองไหม
ครับ สร้างด้วยค่าแรงครับ ครับ สร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ครับ
ภาคสอง
แล้วก็หลวงพยนต์
ช่วยกันทำมาหากิน เวลาน้ำขึ้นนี่ขึ้นมาถึงนี่ปะ
ถึงครับผม ถึงร้านนู่นเลยครับ
เดี๋ยวพี่ถามหนูก่อนประโยคก่อน เราหญิงหรือชาย
ผู้หญิงตัว
นี่ เราหันมาอีกทีดิ
ชอบตรงนี้
เราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชาย
อยากหนูอยากเป็นเอ้ยหนูอยากตอนแรกหนูเป็นผู้หญิงแต่หนูอยากเป็น
อ๋อตอนหนูเกิดมาหนูเป็นผู้หญิงใช่ไหมแม่บอก แต่พอโตมาหนูรู้สึกว่าหนูอยากเป็นผู้ชายเหรอเฮ้ยดีแล้วเลยเราเจอถัง
เอาแล้ว
ตาเราถ่ายรูปไง
ไหนอะ
นี่ไง
เอาแล้วต่อเร็ว
เอาแล้วต่อเร็วๆพระอุตตมะ
อุตภาอะไรนะ อุตตมะให้สร้างอะไร
ก็ส่วนวัด
เดินไปทางนี้
ครับส่วนวัสดุอุปกรณ์หลวงพ่อเป็นคนออกแบบมาไม้นี้ทั้งหมดเลยจะเป็นไม้แดงกับไม้ตะเคียนครับ
ไม้แดงกับไม้ตะเคียน
ครับ
เฮ้ยแต่มันทนมากเลยเนาะ
ไม้แดงจะมากกว่าไม้ตะเคียนจะน้อยกว่าไม้แดงนะครับ ที่มันเป็นแผ่นๆที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับก็จะทั้งหมดจะมีอยู่ 3,337 แผ่นนะครับ
3,000บนข้างบนนั่นเหรอ
ใช่ครับผมส่วนนี้ครับส่วนต้นเสานะครับ ทั้งหมดมีอยู่3,000เอ้ย2,700 ต้นนะครับ
อืม เก่งจุงเลย
ครับสมัยก่อนมีแม่น้ำสามสายครับไปประจบโบสถ์
เออ นี่แหละที่พี่อยากรู้
น้ำครับนี่พี่มาเดินข้างล่างเลยก็ได้
อ๋อได้ได้
ตายละ
เอ้ยตรงนี้สวยอะแสงมันสวยตรงเนี้ย
เราเห็นแล้วว่าคนนั้นอะเหมือนผู้หญิงแต่ทำไมมันบุคลิกเหมือนผู้ชาย
ก็เขานั่นแหละเขาก็เลยดีแล้วไงที่ป้าถามเขาก็ว่าเออมันดู
โอเคต่อเลยลูก
เขาก็สายแรกนะครับที่แม่น้ำสายซองกะเลียนะครับ สายกะเลีย
เออนี่แหละที่ผู้ชาย
ใต้สะพานนี้หมดเลย
ครับ
สายที่สองจาก
กะเลีย
ตะเกียงทองครับ
อะไรนะเดี๋ยว
สายที่
สายที่สองเลยนะ
สายที่สองก็ชื่อแม่น้ำมีที่ครับมีที่
บีคลี่
บีคลี่
ก็หลังที่พุทธคยาด้านนู้นครับก็ไหลมาจากตะเกียงทองครับสายที่สามชื่อแม่น้ำลันตีลันตีก็ท่วมใหญ่นเรศวรสามสายครับไปจบหน้าวัดเต่าจมน้ำก็เลยเป็นแม่น้ำ
อ๋อไป
สาม
ซองกะเลีย
บีคลี่
บีคลี่
ลันตีครับ
ลันตีอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นู่นหลังเขาด้านนู้นเลยครับ
อ๋อ
หลังเขาทุ่งใหญ่นเรศวร
ฝั่งนี้
วันนี้ซองกะเลียครับ
อืมแล้วตรงนี้คือ
ไอ้นี่ไม่ไอ้นี่เป็นซองกะเลียหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็รู้หลังเจดีย์พุทธคยาสีของทองเป็นบีคลี
อ๋อ
พี่ใหญ่นาฬิกา
ใช่ค่ะ
เออ
นี่เราอยากเดินไปตรงนู้นน่ะ เดินไปอีก
เออถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้สวยไหม
สมัยก่อนมีสะพานเล็ก
เดี๋ยวเราก็เดินกลับไปถ่าย
สมัยก่อนมีสะพานเล็กๆครับ เขาเรียกว่าสะพานบาทเดียวอยู่กลางแม่น้ำด้านนู้นเลยนะครับ
ตรงนี้ก็ขายของ
ผู้ใหญ่ค่าปรับ2 บาทจะเป็นเด็ก1 บาทเขาเรียกว่าค่าซ่อมแซมครับแต่ว่าดูนี้ไปครับหลวงพ่ออุตมะมาทำสะพานนี้แทน
อืม
ครับก็ตอนสะพานไม้นี่หักนะครับหักวันที่ 28 เดือนกรกฎาคมครับพศ 2556 ครับ
นี่
หักช่วงกลางครับก็หัก 75 เมตรนะครับ
ตัวเอง
เพราะว่าฝนตก3 วัน3
คืน โอ้
ไหลหลากเศษไม้มาชนเสาก็เลยทำให้สะพานไม้นี้หักครับสะพานไม้นี้หักนะครับเขาช่วยก่อสร้างนะครับเป็นสะพานลูกบวบอยู่ข้างล่าง
อันนี้เหรอ
ใช่ครับที่พวกเราเหยียบอยู่ที่พวกเราเดินอยู่ครับเขาก็จะเป็นสะพานลูกบวบมีความยาว 350 เมตร
อุ๊ยเก่งจังเลย
แต่ก่อนจะเดินข้ามไปฝั่งกันมาได้ครับ แต่ว่าเขาตัดไปฝั่งนี้ขึ้นก็กลายเป็นท่าเรือครับพอเรือสัญจรไปกันมายากอะครับ
อืมอ๋อเออแต่อันนี้มันเรือสัญจรไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมส่วนฝั่งนู้นเป็นฝั่งมอญครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย ฝั่งนู้นครับเป็นฝั่งกะเหรี่ยงครับ
นี่
เดี๋ยวผมบ้านผมอยู่ฝั่งไหน
มันอยู่ฝั่งไทยครับ
อุ๊ยแล้วคนเนี้ยก็ฝั่งไทยเหมือนกันใช่ปะ
เป็นพี่น้องกันครับ
อ๋อพี่น้องแท้ๆว้าว
ครับผม
น้องอะไรคะ
น้องเนยครับ
น้องเนย
น้องนิวครับ
เออ แต่ดูหน้าแล้ว พอดูหน้าแล้ว
นิว เฮ้ย เนย เปลี่ยนเป็นไนท์ดีกว่าเราอะ
เออ
ไนท์เนย
เออ นั่นแหละ เออ ไม่ คนเนี้ยเปลี่ยนจากเนยเป็นไนท์
คนนี้เปลี่ยนไปไนท์กลายเป็นเนย
เออ
เป็นเนยเอง เนย
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมพี่ จะถึงนู่นแล้วครับ
ใช่ ใช่ เออ
ถ่ายรูปไปแล้ว
เออ อยู่ถ่ายรูป
พี่เดินไปทีนี้ก็
ดุ้งเลยใช่ไหม มุกนั่นเราน่ะ
ลุงถ่ายรูปให้ครับ ลึกครับ ได้ประมาณ 10 เมตรครับ
อุ้ย
ถึง 9 เมตร
อ๋อ เออ เออ โอเค ให้อภัยได้กับ 9 กับ 10 ไม่นะยาย นี่พี่อยากรู้ว่าเวลาน้ำขึ้นตรงเนี้ยมันไม่ท่วมใช่ปะ มันเป็นแพ
เป็นแพ มันลอย
เอา มันลอยขึ้น ครับ แต่อันนี้คือบ้านคนหรือบ้านพักหรือห้องพัก
เป็นห้องพัก แพพัก
แพให้คนมาเช่า
ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้พี่
เออ ได้ ได้
ไส้โม ไส้ชาน
อ๋อ
ไส้โม อีกคนหนึ่งชื่อไส้โม อีกคนหนึ่งชื่อไส้ชาน แปลว่า
ไส้โมนี่แปลว่าหอม
หอม
แล้วก็ไส้ชานแปลว่ารักค่ะ
ดูคนนี้สิ ปะแป้ง
คนนี้ชื่ออะไร
เอ๊ะ ยิ้ม
ชื่อชนก
ชนก ตรงนี้สว่างกว่า ตรงนู้นมันมืดกว่า
ถ้าพี่ไปเที่ยวหมู่บ้านมอญ หนูพาพี่ไปเที่ยวได้นะคะ
โอ้ย พี่เสียดาย พี่พลาดเลย เดี๋ยวรอบหน้าพี่จะมาใหม่ กะเวลาผิดไปหน่อย เช้าต้องกลับเช้า ไม่หรอก สัก
ตี 4
โอ้
9 โมงต้องกลับแล้ว
โอ้ย 9 โมง
เดี๋ยว
เช้ามืดหนูก็นึกว่าตี 4
ใช่ค่ะ รีบตักบาตรแล้วรีบกลับ พอดีต้องไปลง ต้องขับรถไปกรุงเทพอีก
แล้วหนูไปโรงเรียนยังไงอะ
ไปโรงเรียนตอน 6 โมง
อ๋อ เมื่อวานกล้องมาเหรอ
ใช่ มาที่โตโยต้า
อ๋อ ห้วยไร่
ก้องห้วยไร่
อ๋อ